สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาพบกับความเปลี่ยนแปลงของต้นทำมังที่ผมปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ผมปลูกไว้หน้าบ้านแล้วก็ตอนนี้ผ่านหน้าฝนมาแล้ว ก็พบว่า ต้นทำมังเนี่ยมี การแตกกิ่งโตขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็มี กิ่งที่ เติบโตขึ้นไป ข้างบน ก่อนหน้านี้ผมตัดกิ่งทิ้งนะครับทำให้ต้นเตี้ย แล้วก็คิดว่าเก็บง่ายนะครับ แต่ว่าไม่โตสักที ต่อไปนี้ผมก็จะ ทำให้ต้นทำมังต้นนี้โตโดยปล่อยกิ่งไม่ตัดทิ้งนะครับ จะดูว่ามี ดอกเป็นลักษณะอย่างไร คือเห็นดอกเห็นแต่ในภาพนะครับ แต่ผมไม่เห็นของจริง ผมก็จะ ดูว่า ดอกนั้น จะเป็นเมล็ด ได้ ปริมาณเท่าไหร่นะครับ และผมก็ สังเกตเห็นว่าการปลูกต้นทำมังเนี่ยเราใช้เมล็ด ในการ ปลูกนะครับ เพาะเมล็ดในถุง ที่ไปซื้อมาก็ จะอยู่ในถุงนะครับ จะลองดูว่าถ้ามีเมล็ดจริงๆแล้ว เราสามารถเพาะได้หรือไม่นะครับ เราจะมาลองทำกัน เพื่อนๆก็จะได้ดู กัน แต่เป็น เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น ในระยะยาวนะครับ ในอนาคต เพราะว่า กว่าต้นทำมังจะออกดอกก็ต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ เพื่อนๆคอยติดตามดูกันก็แล้วกันนะครับ ซึ่งต้นทำมังก็ ผมก็ไม่ค่อยได้เอามา รับประทานมากนะครับ ผมชอบต้นทำมังตรงกลิ่นที่ว่าบอกว่ามีกลิ่นแมงดา ก็ชอบมากเลย ก็ไปซื้อมาปลูก เพื่อนๆก็หาซื้อมาได้ ตามที่ผมแนะนำไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ ตั้งใจจะให้ต้นโตนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ